สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกันกับคนพลัดถิ่นนะครับ ตามกลิ่นเกสรนะครับ ตามกลิ่นเกสรมาจนพ้อนะครับ พุ้นละครับ บ่ฮู้ว่าเห็นบ่ อยู่เทิงต้นไม้พุ้นละครับ สูงๆ พุ้นละครับ พุ้นละเนาะ ครับ สูงๆ พุ้นละครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับ ว่าสิงามบ่ครับ นะครับ สูงๆ พุ้นละครับ โอ้ เหนื่อยครับ สูงมากๆ ครับ โอ้ นี่ครับ พุ้นละครับ ข้างล่าง ผึ้งก็อยู่นี่แหละครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับ ครับ นี่แหละครับ ฮัง หัวน้ำกะบ่ปานใดนะครับ แต่ว่าฮังพอดีกินนะครับ นี่ครับ โอ้ สูงครับพี่น้อง นี่ครับ สูงคักครับ ละเบิ่งเอาเลยข้างล่างนี่นะครับ พอได้กินนะครับ ผู้ใดเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ ช่องคนพลัดถิ่นนะครับ ครับ